สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้แพรวามาลองเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าใหม่นะคะซื้อมามื้อนี้สดๆร้อนๆค่ะ ตัดหญ้าประเภทนี้นี่ตัดได้แต่หญ้าอ่อนนะคะ สนามหญ้านี่ก็ตัดได้ค่ะ หญ้าหยาบหญ้าหนาหญ้าหวายนี่มันก็สิพันๆแล้วก็ค้างแหน่จักหน่อยค่ะ ก็ค่อยค่อยเฮ็ดไปนะคะ แต่ว่าก็คันสิฝืนเฮ็ดก็เฮ็ดได้อยู่ค่ะ ลองมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ ตัดกำลังได้ปริมาณเล็กน้อยนะคะที่เฮ็ดเห็นลักษณะว่าตัดจั่งใดเนาะค่ะ
ของของเหลือหน่อยคือว่า
โอ้ได้เสียมบ่
โอ้
ซื้อเสียมใหม่บ่
ย เห็นหยาแข็งแข็งกับข้าง
โอ้ยมันบ่ไหวดอกขนาดเครื่องน้ำมันยังมันบ่ไหว
บ่ไหวบ่สูน้ำมันเดี๋ยวไปหาซื้อเด้อ ได้แต่หยาสนามหยา
หักหรือบ่น่ะ มันมันหักบ่น่ะ
หยาญี่ปุ่น คือบ่จะ
โอ
เกี่ย้วแล้ว
ใบมันหน่อยเว้ย
มันน้อย
เอาผ้าไปกิน
โอ้ขอบคุณค่ะแม่ยิบมือแม่
กินนี่บ่งู
บ่ <laughs>
มันต้องเป็นงาพวกเขามันนี่อ่อนๆเพิ่นน่ะ
มันจะไปตัดอยู่ให้ตัวหลังสิได้บ่ข่อยว่า งูเห่างูจงอางสิมาซน เห็นตัดก็ตัดสิมันก็แบบแต่เขาตัดใหญ่เฮาเบิ่งให้นั่นล่ะมันก็ซั่น หญ้าอ่อนๆตัดได้ อืม อืม
มันก็ยาบ่ได้
ตัดหญ้า เฮ็ดหยังซั่น ว่าคนเสาซั่นบ่ มันมันน้อยยังว่า